อะสวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดิชพลวงศ์ศิริพลครับ ชื่อเล่นชื่อโบอิงครับ มาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารครับ ในห้องEnglish Club Program ครับ หรือว่าห้องภาษาอังกฤษของจุฬาภรณ์ครับ
อืมโอ้มาไกลเนาะหนูมายังไงเล่าให้ฟังสิ
ไกลครับ อันนี้นั่งเครื่องบินมาครับจากท่าพนมครับ
อืม หนูรู้ได้ยังไงว่าเราเปิดรับสาขานี้ที่ลาดกระบัง
อ๋อเห็นทางโซเชียลมีเดียครับ Facebook
อืม แล้วก็ในวันที่สมัครมาน่ะหนูรู้หรือเปล่าว่าสาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไร
รู้ครับ ก็เป็นพวกแนวเกี่ยวกับนวัตกรรมหุ่นยนต์ครับ หรือว่าอารมณ์ประมาณแบบว่าเทคโนโลยีหุ่นยนต์ครับ
อืม แล้วทำไมถึงเลือก วิทยาเขตชุมพร
ที่ผมเลือกชุมพรเพราะว่าผมอยากได้สังคมใหม่ๆครับ เพราะว่าเห็นว่าผู้รุ่นพี่ที่ชุมพรเขาก็ดู happy ดีด้ากันครับน่าสนใจ friendly ดี ครับผม
อืม ทีนี้ก็จะถามว่าถ้าเกิดว่าสัมภาษณ์รอบนี้แล้วหนูไม่ได้ ก็คือเราตกอ่ะ เรามีการวางแผนต่อยังไง
ผมก็อยากจะไปสู้ในรอบต่อไปครับเพราะว่ารอบพวกรอบสองพวก admission อะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็อยากลองทำดูให้ได้ครับเพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในคณะที่ผมอยากลองเรียนครับ
อืมเหตุผลอะไรที่หนูอยากเรียนวิศวะหุ่นยนต์
เพราะผมคิดว่ามันค่อนข้างจะได้ใช้ในสายงานของผมครับเพราะว่าผมค่อนข้างมีความชื่นชอบในด้านพวกคอมพิวเตอร์พวกหุ่นยนต์อะไรเงี้ยครับ <coughs> พวกเกี่ยวกับไอที
อืม
ครับ
วิศวะเรียนหนักนะคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม
ผมเข้าใจครับว่าเรียนหนักแต่ผมก็อยากลองครับ ผมคิดว่าผมไหวครับ
อืมโอเคแล้วก็มันจะเป็นแบบสายแบบนี้ก็คือแบบทั้งเรียนทั้งฝึกงาน แล้วก็มีทางวิทยาการคำนวณเนี่ยเยอะในส่วนตัวของเราเราคิดว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไงเพื่อที่จะให้เรียนได้
จุดอ่อนของผมก็คือผมเนี่ยเรื่องคำนวณผมไม่ค่อยเก่งครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามฝึกอยู่ครับเพราะว่าถ้าผมได้เรียนที่เนี่ยผมจะพัฒนาด้านการคำนวณของผมให้ดีขึ้นกว่านี้ครับเพราะว่าอันนี้เป็นจุดอ่อนใหญ่หลวงของผมเลยครับ
อืมถ้าเราไปเรียนทางนู้นเนาะมันก็ค่อนข้างจะไกลจากบ้านเราคิดว่าเราจะไหวไหมการที่ต้อง เรียนที่ไกลๆจากบ้านแบบเราแบบ ติดบ้านหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคิดว่าจะต้องปรับตัวยังไง
ส่วนตัวแล้วผมปรับตัวได้ครับเพราะว่าเหมือนตอนที่อยู่มัธยมครับผมก็ไปอยู่หอพักครับที่มุกดาหาร ผมก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านครับเสาร์อาทิตย์ ผมก็ค่อนข้างปรับตัวได้ถ้าเกิดว่ามีพวกสำรองอุปโภคแบบว่าดีๆครับหรือว่าแบบ ว่าซักผ้าได้อะไรอย่างงี้มีหอให้ผมอยู่ผมก็อยู่ได้ครับผมปรับตัวได้ทุกที่ครับ
อ่าโอเคมากครับก็มีอะไรจะถามอาจารย์คืนไหม
อืม
อ่ามีอะไรสงสัยที่จะถามอาจารย์คืนขอสักหนึ่งสองคำถามอ่ะถามมา
อ่า เรียนที่นี่ได้เรียนหลักๆเกี่ยวกับอะไรบ้างครับเป็น section แบบว่ามีอะไรแบบเป็นไฮไลท์ไหมครับ
อืม
หลักๆที่การเรียนที่นี่
โอเคนี่หนึ่ง
ในสาขานี้
นี่หนึ่งคำถามต่อไปคำถามที่สอง ถามอะไรอาจารย์
ร้านเหล้าเยอะไหมครับ ชุมพรร้านเหล้าเยอะไหมครับ
กลัวเรียนไม่จบเหรอ โอเคขอบคุณมากครับขอให้โชคดีในการสัมภาษณ์
ครับ
ครับ